จิน ธารากรพูดถึงสาวคนใหม่ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวความรักที่กำลังจะเป็นกระแสที่โด่งดังในโลกโซเชียลตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับเรื่องราวความรักของนางร้ายคนดังที่คุณหนิงปณิตาและกับสามีจิน เราจะไปชมพร้อมกันเลยจ้า หลังจากกรณีที่ใน ติ๊กต็อก ธัญญาเรศที่ได้เผยคลิปวิดีโอหลังจากถ่ายในรายการคุยสามแซ่บโชว์เสร็จ หนิงนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจปัญหาระหว่างกับสามีโดยในคลิปธัญญาลง ซึ่งหนิงนั้นก็แวะเอาของที่บ้านของพี่ให้ย่าก่อนที่หนิงนั้นจะขับรถส่งเธอที่บ้านที่ธัญญา ซึ่งธัญญาเองก็ได้เผยให้จินนั้นอยู่เคียงข้างพร้อมกับเขียนข้อความระบุเล่าว่า มาถ่ายคุยสามแซ่บโชว์เสร็จแล้วคุณหนิงก็มาส่งพี่ย่าถึงบ้าน แต่แวะเอาของที่ผมไดผมขึ้นก่อน และดูเหมือนแบบกลางสตรองจริงๆนะคะ ดูเจอกดผู้ชายพอดี เขาก็อยู่บ้านเดียวกันนะคะทุกคน และส่งกำลังใจให้หน่อยเร็วๆ ไม่คิดว่าจะได้เจอเวลาย้อนกลับไปไม่ได้ เมียออกจะน่ารัก ซึ่งขณะที่สังเกตเห็นจินนั้นก็ได้มีโซเชียลสงสัยว่าภาพที่จินถือนั้นบนนั้นถือภาพของใคร ซึ่งพอดีจินนั้นก็ปรากฏว่างานนี้ทำเอาโซเชียลต่างใจฟูกันด้วยไปด้วย เพราะว่าเป็นภาพของภรรยากับลูกสาวนั่นเอง ล่าสุดหนิงก็ได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งว่าวันนั้นบังเอิญเจอกัน คือเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันตั้งแต่ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว ส่วนยังให้รอกับจินนั้นมาเคลียร์เรื่องหย่า และส่วนเรื่องเทนั้นก็ก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตค่อนข้างมันเป็นยังไง วันนี้เราต้องตอบค่อนข้างชัดคำตอบค่อนข้างชัดเจน หนิงก็รอจินมาเคลียร์ หลายคนอาจไม่เห็นด้วยหนิงยอม อยากจะให้หนิงสู้ต่อ แต่มันก็เหนื่อยแล้วก็สำคัญที่สุด นั่นก็ต้องจบหนิงเหนื่อย และหนิงไม่อยากจะให้ครอบครัวค่อนข้างมาเป็นห่วง และต้องเลิกถามถึงเรื่องนี้เรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไง หนิงโดยทราบดีมานานแล้วตอนนี้หนิงก็รอเขามาเคลียร์ สุดก็มาได้มีสาวโซเชียลรายหนึ่งที่ได้เผยคลิปใน ติ๊กต็อก ได้ย้อนความน่ารักของทั้งหนิงและจิน โดยในคลิปนั้นเผยให้เห็นว่าจินนั้นเคยบอกว่านานแล้วจินก็ไม่มีเด็ก และต่อให้จินจะมีจินก็รักหนิงและที่สุด จินก็บอกว่าบอกเลยว่าใครจะเป็นเด็กกูกูก็ไม่รักเท่าหนิง เพราะว่าหนิงกูรักเมียกูคนเดียว แล้วเราจะอยู่อายุเยอะแล้วแต่เราก็ไม่มีเด็ก มันก็ไม่คุ้มและมันเสียตังค์เยอะแต่อยู่กับเมียลูกดีกว่า และเป็นการเป็นการกระทำที่เงามากๆ